นะวันนี้นะครับนะจะมาดู character เสียงนะครับ เจ้า Mayson Alpha 3 ต้องบอกเป็นรุ่นที่แจ้งเกิดในเมืองไทยต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยนะครับนะ ช่วงที่เรานำเข้ามา Mason นี่น่าจะเรานำเข้ามาประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับนะโอ้ต้องบอกว่าตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับตัวนี้รุ่นนี้ มาแรงมากนะครับนะมาแรงมากนะครับหนึ่งผมว่าด้วยราคามันไม่แรงมากแล้วเสียงมันดีมากๆนะครับนะ character เสียงของเจ้า Mayson Alpha 3 ตัวนี้เนี่ยนะครับนะพอเราดีดเนี่ยนะครับเราจะเห็น character นะครับนะคือความพุ่งของโน้ตเนี่ยนะครับนะตั้ง เบสกลางแหลมเนี่ยนะครับมันต้องบอกว่ามันต้องพุ่งทุกย่านเลยนะครับนะคือเราเล่นตีคอร์ดอย่างเงี้ยนะครับนะเราจะได้ sound ที่แบบครบทุกย่านนะครับเดี๋ยวถ้าเราจะเล่น picking นะครับนะ เห็นไหม sound จะแบบ เห็นไหม sound มันจะครบทุกย่านนะครับนะครบทุกย่านเลยนะครับนะเล่น picking เงี้ย อะไรประมาณนี้นะครับนะคือเสียงเนี่ยต้องบอกว่ามันเราจะได้ sound ที่มันแบบ เรียกว่า ทุ้มกลางแหลมนี่มันมาครบเลยนะครับนะคือตัวเนี้ยเราจะได้สเปคแบบ solid top นะครับเราจะได้ solid top Engelmann spruce นะครับนะแล้วก็ back side นี่ก็เป็น mahogany ก็ตามมาตรฐานนะครับนะตามมาตรฐานกีตาร์ทั่วไปที่เขามีกันนะครับนะอ่ะแต่ว่าเรื่องเสียงผมต้องบอกว่าในงบตัวนี้มันงบตอนนี้ถ้าไม่มีภาคไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับนะต้องบอกราคาเนี้ย ผมบอกเลยว่า มันหาเสียงตัวไหนเทียบเคียงยากอยู่เหมือนกันนะครับนะคือต้องบอกว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบกีตาร์เสียงดุดุพุ่งๆนะครับนะตัวนี้มันจะเหมาะมากนะครับนะแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเสียงกีตาร์หวานๆเนี่ยตัวนี้ผมบอกว่าอาจจะบอกได้เลยว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับกับเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่จะหาแบบกีตาร์แบบเสียงพุ่งๆดุๆนะครับนะดุดันดุดันหน่อยอะไรพวกนี้นะครับนะ ไม่ใช่สไตล์หวานฉ่ำนะตัวนี้ผมแนะนำเลย Mayson Alpha 3เนี่ยซื้อแล้วจบนะครับซื้อแล้วจบเลยตัวนี้นะครับนะคือมันใช้ออกงานได้นะครับนะใช้งานในห้องอัดได้นะครับนะแล้วก็เรียกว่า ตัวนี้ต้องบอกว่า tonation อะไรพวกนี้นะครับนะดีมากๆนะครับนะเรียกว่าตั้งแต่ fret แรกยัน fret สุดท้ายเลยนะครับนะอ่ะก็ผมฝากไว้แล้วกันนะครับในตัวนี้ Mayson Alpha 3นะครับนะต้องบอกว่าตัวนี้นะครับนะมันจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเสียงดุๆนะครับนะดุดันแน่นๆหน่อยนะครับนะคือใครชอบเสียงหวานฉ่ำตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับนะอ่ะก็ใครว่างๆก็แวะมาดูได้นะครับนะที่ Mayson Guitar Shop นะครับทุกสาขาแล้วก็ตัวแทนจำหน่าย ทั่วประเทศนะครับในคลิปนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ